ก็มี FC ส่งของมาให้นะครับ เดี๋ยวคุณรอรับเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ FC ครับ
ขอบคุณครับ FC นะครับ ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมด พี่โอนทำอะไรอยู่
อ๋อเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ
นี่อาบแล้วเหรอ
อาบแล้ว ยังเปียกอยู่เลยดูหัวยังเปียกอยู่เลยเนี่ย หัวหน้า
<laughs> นะสดชื่นแจ่มใสกันทุกคนเลยไบร์ท สวัสดีครับ ทำอะไรอ่ะ เดินทั้งวันเลย เต้นเต้นเต้นยัง ไม่ถาม สวัสดีครับ สวัสดีครับเซิน เป็นไงมั่ง
ครับ
กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
เออ เป็นไงมั่งขาเป็นไงมั่งไม่ใส่รองเท้าล่ะ รองเท้าไปไหน
อะไรอีกอะ
รองเท้าไปไหนอ่ะ
พอแล้วครับ
บอกว่าโทรศัพท์
อืม อาบน้ำยัง
เดี๋ยวอาบอีกครับ เพิ่งอาบไปรอบเดียว
เพิ่งอาบไปรอบเดียว อะไรตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งอาบรอบเดียวเหรอ
ครับ
เอ้าแสดงว่าวันนี้ไม่ได้อาบน้ำเลย
เฮ้ย
ครับ
<laughs> คันแล้วไปเตรียมอาบน้ำเลยไปไปไปอาบน้ำ
สวัสดีครับ
ทำอะไรกันทำอะไรกันเราจะไปไหนกัน
ไป
ไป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 ไหน ไปไหน ฮะคุณจะไปไหนกัน
ชวนกินไก่ในน้ำครับ
ไหนไปดูดิพาไปหน่อยพาไปทัวร์หน่อย ไหนไหมเฮ้ยสี่คนเนี่ยพาไปทัวร์ล่าผีช่วงหัวค่ำหน่อยได้ไหม
ไปกินไก่ในน้ำกัน
โดนไล่โดนไล่เฮ้ย
โดนอะไร
โดนไล่โดนไล่
เพื่อนของเข้าเหรอ
เล่นด้วยเล่นด้วย เฮ้ยผีไล่กัดผีไล่กัด เฮ้ยผีไล่กัดเว้ย
วิ่งออกหน้าประตูเลย
มืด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 
ใครล็อกไอ้ปอได้ให้กูไซส์คอกูให้50 บาทมา
อ่า
ล็อกเลย
ลุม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  ลุม
มา ล็อกคอมันเดี๋ยวมึงจะไซส์คอให้มันเสียว จนตายเลยมึง ล็อกมัน ล็อกมัน มึงมาให้ปอ
จัดมันจัดมันแกล้งมันฆ่ามันกัดไว้
แรงแม่งดียิ่งตาย
นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยพี่อ้นไปไหนพี่อ้นไปไหนพี่อ้นไปไหน พี่อ้นไปไหนไปไปไปลุยลุยลุย
จับล็อกคอเลย
จับล็อกเดี๋ยวดิเดี๋ยวไม่ทันอยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ว
ไม่รู้
คนหายไปไหน
ไม่ใช่แอบขึ้นข้างบนแล้วเหรอพี่อ้น
อยู่ข้างบน
ว้าอดเลยอยู่ข้างบนอดแกล้งอดแกล้ง
มา Happy Birthday น้องดีกว่า
ไหน Happy Birthday ใคร
ออย
อ๋อ
รู้ข่าว
สวัสดีครับพี่นัทสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าว Happy Birthday to you
ถ่ายคลิปไหม
Happy Birthday นะออยนะมีความสุขมากๆนะครับ
ให้อายุ3
เสียงมึงโคตรไม่ดีเลยนะ
โอเค
ยอดเลย
ขอให้อายุ
สวัสดีครับน้องเจมส์
แล้ว ทำตัวให้พวกหนู
นับถือ
เออ
อายุจะ26แล้วจงอยู่ยอดจงอยู่รอดให้เป็น27 28 29 30ต่อไปนะ
อายุจะ26แล้ว
บรรยากาศยามเย็นวันนี้จะไปทำอะไรต่อเนี่ยจะไปทำอะไรต่อจะไปทำอะไรกันต่อ
เปล่าเขาชวนมาล็อกไอ้ชาย
ล็อกทำไมล็อกทำไมอ่ะ
ล็อกกูได้ตังค์50
อันนี้สลับกันไหมไอ้ชายล็อก
เออ
แล้ว
ครับผม
ไม่ให้
ชาย ล็อก เร็ว
เนี่ยไม่รอเบิร์ดใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาอาชีไม่เอา ไม่เอา
กำลังหาอยู่แป๊บนึงที่ถ่ายคลิป
ไม่เอาอาชี
อาชี
อาชีเลย
อาชีทำไร
มันเนี่ยมันไม่มีความรู้สึก
ไม่มีความรู้สึกเลยว่ะ
อาชีไม่มีความรู้สึก
เคยโดนอย่างนี้
เคยโดนอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย
เคยโดนแบบไหนเคยโดนแบบไหน
เคยโดนที่บ้านที่เรียนนักเลงใหญ่ใจบาปครับ
ควรเหรอเบลเบลเบล
ไม่เอาไม่เอา
ก็10 คน 5 คนครับจึงมีแผลเป็นครับ
เคย
ดีๆหน่อยดิ
อ๋อ
ยาสีไม่เอาเรื่องอะไรครับลืมนะครับ
ลืมไปแล้วให้อภัย
ให้อภัยไม่จำไม่เกลียดไม่โกรธครับ
ไม่โกรธไม่เกลียดนะครับ
คืน ก็ตายเขาจะแก้ตำรวจครับ ที่เขาฆ่าเราไม่กล้าแก้ตำรวจกลัวเขาตายครับ
อ๋อ
มันเป็นไปอย่างนั้นนะโง่นะครับเนาะ
น้องโง่เนาะ
โง่
เอาโหสิเอาโหสิ
นั่นหยิบที่ร้อยเข็มก็มีแผลเป็นครับ
โอเค
เกือบตายเจ้าพี่อยากมี เงินไหมครับขอซื้อบุหรี่หน่อย
เอ้ยบุหรี่ไม่ได้สูบไม่ได้ห้ามสูบ
สูบสักทึกได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
หิวไหมครับนาย
ห้ามสูบห้ามสูบ
หายใจไม่อิ่มนะครับ
หนีนี่ก็หนีอย่างเดียวเลยนี่ก็หนีอย่างเดียวเลยกลัว เออ
ไปหายใจไม่อิ่มเจ้าพี่
แล้วเหลือ